ความรักมัน แค่ชั่วคราวนะคะ ไม่มีอะไรที่อยู่ภายใต้ขันธ์ห้าแล้วเป็นสิ่งเที่ยงแท้แน่นอนนะคะถ้าเรายังอะไรที่มันยังมีเสื่อมและมีดับได้เนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งสิ้นความรักเองก็เป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นเราจะมายึดมั่นในถือมั่นในสิ่งที่เป็นอนัตตาให้มันเป็นความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้นะคะ ส่วนคำถามเมื่อสักครู่ที่บอกว่าความรักเป็นอนัตตาใช่เลยนะคะอันนี้มาถูกทางแล้วลูกมันเป็นประเภทที่1กับที่2ที่แม่อาร์ตพูดถึงนะความรักมัน แค่ชั่วคราวนะคะ ไม่มีอะไรที่อยู่ภายใต้ขันธ์ห้าแล้วเป็นสิ่งเที่ยงแท้แน่นอนนะคะถ้าเรายังอะไรที่มันยังมีเสื่อมและมีดับได้เนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งสิ้นความรักเองก็เป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นเราจะมายึดมั่นในถือมั่นในสิ่งที่เป็นอนัตตาให้มันเป็นความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้นะคะอันนี้ใช่อันนี้แม่อาร์ตตอบได้เลยว่าใช่แน่นอนว่าความรักมันก็คืออนัตตาแน่นอนค่ะแต่ถ้าเราเข้าใจบนพื้นฐานว่าความรักเป็นอนัตตานั้นแล้วเรา เห็นว่ามันไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในอนัตตาต่างหากล่ะที่จะทำให้เราอยู่กับความรักแบบมีความสุขได้เพราะเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนะคะเราเข้าใจว่ามันเปลี่ยนแปลงได้นะความรักที่เคยมากมันก็ลดลงได้นะคะแล้วทุกอย่างเราเจอกันชั่วคราวลูก แล้วการที่คนรักเราแปรเปลี่ยนแม่อาร์ตมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าถ้าเราเข้าใจระบบสังสารวัฏนะคะเราเกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ยแค่ชั่วคราว เราอาจจะเจอในชีวิตหนึ่งอาจจะมีแฟนหลายๆคนมันเป็นเรื่องธรรมดานะแม่อาร์ตมองแบบนั้นเพราะว่า เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพชาติแล้วอะแล้วเราเกี่ยวข้องเราสร้างเหตุสร้างกุศลมาด้วยกันเพียงแค่ชั่วคราวเราก็จะเจอกันแค่ระยะเวลาสั้นๆถ้าเราเข้าใจหลักการแบบนี้แม่อาร์ตเชื่อว่า มันมีทุกข์แหละเพราะว่าเราก็ยังมีฉันทะนะคะฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์เนี่ยแต่มันก็จะน้อยลงจากความเข้าใจที่ถูกต้องนี้ว่าความรักคืออนัตตานะคะ